สุดท้ายครับคุณผู้ชมสุดท้ายปลายทางคุณผู้ชมบนโลกใบนี้ครับ
ครับครับ ครับผม
อ้าวพี่ขอโทษนะฮะสำหรับฟุตบอลคืนนี้นะฮะพลาดไม่ได้เลยสำหรับใครที่ติดตามนะครับมาหลายวันคืนนี้เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนครับที่จะตัดสินนะฮะการเข้ารอบนะของทีมรักของคุณไม่รู้นะว่าคืนนี้มีทีมรักของคุณอยู่หรือเปล่าแต่ก็มีนะฮะของผมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับคอสตาริกา
ครับผม เออยัง ครับ คอสตาริกา
ครับผมเจอกับอังกฤษครับนี่
อังกฤษนะฮะกลุ่มดีนะครับผม5 ทุ่มวันนี้5 ทุ่มวันนี้ฮะคอสตาริกากับอังกฤษนะครับซึ่งอังกฤษก็กลับบ้านไปเหอะ
ย
บายั
ง
บาย
คือคืนนี้เนี่ยอังกฤษเนี่ยถึงแม้ว่าจะตกรอบเป็นที่แน่นอนแล้ว
สุดท้ายปลายทางไงอังกฤษกลับบ้านครับ
มันก็กลับอยู่แล้วแหละนะฮะคอสตาริกาครับแชมป์กลุ่มนะครับกลุ่มดีแชมป์กลุ่มดีนะครับจะเจอกับอังกฤษครับซึ่งคอสตาริกาเนี่ยเรียกได้ว่าคืนนี้เนี่ยยังเล่นยังไงก็ได้
ครับ อืม
นะครับยังไงก็เข้าอยู่แล้ว
ยังไงก็ไปก็ได้อยู่แล้วอะ
คืนนี้ต้องมาดูว่าคอสตาริกานั้นจะเอาจริงแค่ไหนจะเอาตัว
ถ้าคอสตาริกาไม่แพ้อังกฤษ 5-0 ก็เป็นโอเค
ใช่ต้องชนะเยอะมากแต่ชนะก็เท่านั้นตกรอบอยู่แล้วนะครับผมนะฮะก็ต้องมาเชียร์ใครเดียวผมไม่รู้ว่าจะเชียร์ใครแต่ถ้าคืนนี้เนี่ย
ก็เท่านั้น ก็ดูแบบดูว่าอย่างนี้ดีกว่าดูว่าอังกฤษจะเล่นยังไง
คอสตาริกา
ดูคืนนี้ว่าอังกฤษเล่นยังไงดีกว่าศักดิ์ศรีละเป็นแมตช์ศักดิ์ศรีละ
แต่ ใช่ แต่ผมอยากให้คอสตาริกาชนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคอสตาริกาชนะอังกฤษคืนนี้
อืม
จะเป็นทีมที่ล้มแชมป์คนที่ทีมที่เคยได้แชมป์โลกมาถึง3ทีมไม่ว่าจะเป็นอุรุกวัย
อืม อืม
อิตาลีหรือว่าอังกฤษ
อืม อืม
3ทีมนี้เคยประสบความสำเร็จมาแล้วในทัวร์นาเมนต์นี้
ครับ
ยกเว้นคอสตาริกา
ไม่เคยเลย
เป็นทุกคนมองว่าคอสตาริกาคือทีมไม้ประดับ
คิดว่าแบบเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะแค่เข้ามาเฉยๆอ่ะ
มาเล่นเฉยๆมาแบบ
มาเล่นเฉยๆก็แค่เข้ารอบ
มาโดนยำเล่นๆ
อะไรอย่างนี้แต่หารู้ไหมครับ
กลายเป็นว่าโอ้โหแชมป์กลุ่ม
คอสตาริกามาแชมป์กลุ่มนะฮะต่อมาครับผมอิตาลีอุรุกวัย
อัสซูรี่ครับจะเจอกับจอมโหดอุรุกวัยนะครับผมคืนนี้นะฮะจะเป็นการตัดสินกันเลยว่าทีมใดจะได้เข้ารอบนะครับ16ทีมสุดท้ายถ้าอิตาลีชนะก็คืออิตาลีถ้าอุรุกวัยก็คืออุรุกวัยอธิบายทำไมวะ
ครับ ฮะ ถูก
แต่ถ้าเสมอกันต้องมาวัดกันที่ผลประตูได้เสีย
ว่าใครจะเยอะกว่ากันแล้วล่ะคราวนี้
เยอะกว่ากันใช่นะครับคุณรู้ไหมว่าทำไมอุรุกวัยเนี่ยถึงต้องเรียกว่าทีมจอมโหด
ทำไมฮะ
เขามีฉายาว่าจอมโหดอุรุกวัยเมื่อก่อนเนี่ยอุรุกวัยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทีมที่มีกองหน้าโหดมาก
เออ
คือเก่งมากยิงประตูนี่เก่งมากแต่ว่าจุดอ่อนของอุรุกวัยคือกองหลัง
เออ เออ
รั่วสุดๆดังนั้น
กองหน้าที่ถือมีดไปด้วย
ไม่กองหน้าคือยิงประตูดี
อ๋อ
ยิงคมมีเทคนิคแพรวๆแต่ว่ากองหลังเนี่ยอ่อนนะฮะโค้ชเลยบอกว่า
อืม
พวกเอง
อืม
เล่นให้แรงที่สุดโหดที่สุด
อืมอืม
นะฮะไม่ต้องปราณีฝั่งตรงข้าม
ใส่เข้าไป
ใส่เต็มครับอุรุกวัยไม่เคยผ่อนข้อให้กับใครนะฮะมีแต่จะทำลายข้อของคนอื่นเขานะครับผมนี่คือที่มาของว่าจอมโหดอุรุกวัยนะฮะต่อมากลุ่ม C กลุ่ม
ซัดให้ยับ ครับ ต่อมาครับตีสาม
C
ฮะกรีซครับกับไอวอรี่โคส
สองทีมนี้นะฮะก็ต้องมาดูกันนะครับว่า ไอวอรี่โคสต์เนี่ยอยู่อันดับ2ของกลุ่มแต่ว่ายังไม่การันตีแต่ถ้าคืนนี้เนี่ยเอาชนะเทพนิยายกรีซได้นะฮะ
อืม ครับ
ก็จะได้เข้ารอบแบบแน่นอนชัวร์ๆนะครับส่วนอีก2ทีมที่จะเจอกันก็คือซามูไรสีน้ำเงินนะฮะญี่ปุ่น
ครับ ญี่ปุ่นกับโคลอมเบีย
โคลอมเบียครับทีมนี้เนี่ยนะฮะก็
เอ้ยน่าดูอันนี้นะจริงๆแล้วเป็นแมตช์ที่น่าดูนะ
จริงเหรออยากดูญี่ปุ่นใช่ไหม
ผมอยากรู้ว่าญี่ปุ่นกับโคลอมเบียคือนึกออกปะสไตล์บอลนี่คนละข้าง
อยู่แล้ว
คนละฝั่งโลกกันเลยอ่ะ
ใช่
ญี่ปุ่นกับโคลอมเบียนี่สไตล์บอลคนละฝั่ง
ถูกต้อง
แบบญี่ปุ่นเล่นอีกทางอ่ะ โคลอมเบียมาอเมริกาใต้อ่ะแล้วแบบมาแบบ
มันคนละบอลบอลคนละแบบ
บอลคนละแบบเลยอ่ะ
ญี่ปุ่นเขาจะเป็นบอลแบบว่าเน้นวินัย
อังกฤษกับ
เน้นแท็กติก
ญี่ปุ่นเจอกันจะไม่แปลก
ไม่แปลกไม่แปลกใกล้ๆกัน
ไม่ ใกล้ๆกันอิตาลี
ทรงบอลใกล้ๆกัน
เจอญี่ปุ่นก็ยังบิดกันนิดหน่อยแต่ถ้านี่เลย
ทรงบอลคล้ายๆ โคลัมเบียเจอญี่ปุ่น
คนละเรื่อง
เราจะมารู้กันเลยว่าทรงบอลของใครจะเจ๋งกว่านะครับผมคืนนี้นะฮะ
คนละเรื่องเลย ครับ
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลย
แต่ว่าโคลัมเบียเนี่ย
ฮะ
มีดีที่ว่าโคลัมเบียเนี่ยผ่านเข้ารอบไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าชนะญี่ปุ่นได้ก็การันตีว่า 100%
แต่จริงๆญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นแบบประเทศที่รู้อยู่แล้วว่าเขาชาตินิยมอะยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้แบบเขาจะได้ไม่ได้อะไรเขาสู้เต็มที่
ว่า เต็มที่ไม่ถอยอยู่แล้วนะฮะ
กามิกาเซ่ กามิกาเซ่ นะฮะ
แชมป์โลกจะเป็นใครครับเรื่องของเขาแต่รายการ Block Out เป็นของคุณครับนะครับผม
เย้ สุดเขตครับ
สุดยอดจริงฮะคนคนนี้นะฮะ
จริงๆคุณต้องแบบพูดตอนปิดเลย
เหรอ
มันถึงจะคมหล่อมาก
ช่างมันเถอะนะฮะเอาวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ
<laughs> เสียดายของ
ขอขอบคุณครับเสื้อผ้าสวยๆอย่างนี้นะครับจากเซ็นทรัลมาร์เก็ตติ้งกรุ๊ปด้วย
ครับ ใช่ใช่ฮะของผมบาเซล
ของผมอังกฤษนะครับก็ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วครับที่
ครับ
Family Mart ทุกสาขา
ใช่ครับผมนะฮะก็แน่นอนครับลุ้นกันละกันนะครับคืนนี้นะฮะว่าทีมไหนที่คุณรักเกี่ยวกับบอลโลกเนี่ยนะฮะว่าจะชนะหรือเปล่าก็อย่างที่เมย์บอกไปครับนะฮะแชมป์บอลโลกจะเป็นใครไม่รู้แต่
ช่างเขา
ช่างเขาใช่ไหมแต่บล็อกเอาท์เป็นของคุณครับ
แต่ เป็นของคุณใช่ครับผมนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามนะฮะติดตามได้ทางนี้เลยครับขึ้นมาเรื่อยๆเลยฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูเองนะครับผมขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ใช่ ค รับผม เราพูดกันทุกวันอ่ะ
พูดจนผมหลับเนี่ยผมยังละเมอเลยครับ www.blockatv.com แล้วทางไทจูนครับไทจูนเนี่ย
ครับผมนะฮะ อย่างเดียวที่คุณควรรู้คือ
คือ
ใน YouTube ของเราเนี่ยคุณพิมพ์คำว่า BlockAnetwork แค่นั้นที่เหลือทีวีหมด
ครับ ขึ้นหมดเลย
ทีวีหมดเลย
ทีวีหมดเลย
นะครับแล้วก็ติดตามได้ทาง True Vision นะครับผมนะฮะช่องเราที่บอกเมื่อสักครู่นี้
ครับ แล้วมีแฟนเพจข้างล่าง
นะฮะเอาล่ะวันนี้ฮะเวลาของเราหมดลงแล้วครับลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะ
6 โมง 1 ทุ่มจันทร์ถึงศุกร์ครับพรุ่งนี้เจอกันนะฮะแต่ว่าจะเป็นใครมายืนอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นพี่แมนใช่ไหม
ไม่น่า
พี่แมน พี่
ไม่
จะเป็นใครลุ้นพรุ่งนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แมน
ไม่
Watch all city of secrecies. Watch all the idiots follow me. Will I get away to get out of the way? Taking to the shot to stay the same, but I need some bounce. Back it up, fill your lungs till it makes you hot. Tell me everything's gonna be alright, 'cause I don't think I'm gonna through tonight. The only way is all the